ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ หลังจากที่แม่มาลอนได้พาพี่พาน้องเข้าไปเยี่ยมไปชมใน มหาวิหารซานมาโคแล้ว ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปกินไอติมแซ่บๆแล้วก็ย่างเบิ่งย่างชมบรรยากาศบริเวณจัตุรัสซานมาโคค่ะ ค่ะพี่น้องจัตุรัสซานมาโคนี่เป็นจัตุรัสที่โด่งดังที่สุดของเวนิสเด้อค่ะ เป็นศูนย์กลาง การค้าการขายที่มีบทบาทสำคัญในชีวิต ชาวเวนิสค่ะพี่น้อง มามากกว่า10ทศวรรษแล้วค่ะ
Wo ist dein Eis?
Malon.
Marlon, wo ist dein Eis?
ค่ะพี่น้องจัตุรัสซานมาโคนี่ก็ถือว่าเป็นจัตุรัสที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเวนิสค่ะ เป็นศูนย์กลางการค้าการขาย แล้วก็มีบทบาทสำคัญ ในชีวิตของชาวเวนิสมามากกว่า10ทศวรรษแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นพันกว่าปีแล้ว บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะโรแมนติก มีร้านค้าร้านขาย ขายของที่ระลึก ขายของแบรนด์เนม ร้านกาแฟ ร้านขายไอติม เรียงรายเต็มไปเบิดค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่พิเศษสุดอีกอย่างหนึ่งบริเวณนี้ ขนาดร้านกาแฟเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเล่นเปียโนนำค่ะ สิมีคนมาเล่นเปียโน ก็สิมีเสียงเปียโนนี่ขับกล่อมอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เฮ็ดให้ได้บรรยากาศเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะพี่น้อง บรรยากาศโรแมนติก สบายสบายผ่อนคลายค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีค่ะ แล้วก็เป็นที่ประทับใจค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าเท่าที่พี่น้องได้สังเกตเห็นในวิดีโอเนาะก็สิเห็นพวกแก้วเป่า อันนี้เป็นแก้วเป่าเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็พวกหน้ากาก เดี๋ยวแม่มาลอนก็สิลงรายละเอียดให้พี่ให้น้องฟังอีกนำค่ะ ว่า พวกแก้วเป่าทั้งหลายนี่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์คันเปรียบได้กับบ้านเราก็เป็นโอท็อปค่ะของเมืองเวนิส เนาะ แล้วก็สิมีขายอยู่ทุกตรอกทุกซอกทุกมุมค่ะ เต็มไปเบิดค่ะพี่น้องตั้งแต่ขนาดน้อยจนฮอดขนาดใหญ่สุด ราคาก็ตั้งแต่ย่อมเยาไปจนถึงหลักแสนหลักล้านค่ะ สวยงามตระการตาอีหลีค่ะ หม้องที่เพิ่นผลิตนี่ก็แม่มาลอนได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเยือนเวนิสเนาะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกหม้องหนึ่งของเมืองเวนิสคือกันค่ะ ต้องนั่งเรือต่อไปอีกค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราบ่มีโอกาสได้ไปเบิ่ง เนื่องจากว่าแม่มาลอนมีเวลาจำกัดค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นร้านกาแฟที่แพงที่สุดในโลก ซึ่งแม่มาลอนเองก็มีโอกาสได้มานั่งดื่มอยู่เทื่อหนึ่ง พอได้เว้าได้คุยนำหมู่ค่ะ กะรสชาติกะคือกันกับกาแฟแก้วละ 150 บ้านเราล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้แตกต่างกันหยังดอกค่ะ แค่มันได้ฟีลได้บรรยากาศซื่อๆค่ะ เขาบ่ได้ตั้งใจไปกินกาแฟดอกค่ะ เขาตั้งใจไปนั่งกินเอาบรรยากาศ บรรยากาศนี่สิแพงกว่ากาแฟค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่แม่มาลอนได้เก็บมาฝากพี่ต้อนน้องในมื้อนี้เนาะ ในคลิปหน้าแม่มาลอนสิพาพี่พาน้องย่างลัดเลาะจากจัตุรัสซานมาโคไปสะพานริอันโดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ซึ่งเป็นสะพานเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของเวนิส แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม้องหนึ่งที่ทุกคนต้องได้มาค่ะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ